กระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งของเราในคืนวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเขาจะมาโชว์กระโดดเชือกฮะ
อุ้ยกระโดดเชือกแล้วมันจะเจ๋งยังไงอะคะ
อ้าวเพราะว่าเขามากระโดดเชือกแบบหมู่ครับเปียะคือกระโดดทีหนึ่งพร้อมๆกันหลายๆคนนะ
พูดไปเล่น
นั่นน่ะ
แล้วจะแยกประสาทกันได้ยังไงอะ
นี่ไงนี่ไงพี่ก็ยังสงสัยเหมือนกันครับแต่ว่าเขาการันตีความสามารถของเขามาคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเขาได้ถ้วยแชมป์การแข่งขันระดับชาติเกือบทุกรายการที่เขาลงแข่งครับเก่งไม่เก่งคิดดู
เจ๋งขนาดนั้นเนี่ยอย่ารอช้าค่ะเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะไปเลย
ไป จิ้ว
กระบี่ท้าชิง ค่ำคืนนี้พบกับเดอะแก๊งที่จะมาโชว์เหนือ ด้วยท่วงท่ากระโดดเชือกที่เหลือร้ายทั้งโชว์เดี่ยว ทั้งโชว์ทีม พวกเขาจะมาฉีกกฎเกณฑ์ของการกระโดดเชือกไปโดยสิ้นเชิง โดยการนำทัพของว่าที่ร้อยตรีสิทธิพันธ์สว่างสังวาน กับขุมพลังหนุ่มของพวกเขา ทีมกระโดดเชือกชลบุรี
สำหรับจุดเริ่มต้นของการทำทีมกระโดดเชือกทีม To be Number One ชลบุรี NTEC New Rider นั้น เริ่มจาก มูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมกระโดดเชือกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้จัดโค้ชนะครับมาอบรมมาสอนให้กับเด็กๆ ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าไม่มีความจำเป็นที่ต้องอบรมเรื่องกระโดดเชือก แต่พอทางทีมงาน ส่งนะครับโค้ชมาอบรมให้ เราถึงได้รู้ว่าการกระโดดเชือกนั้นไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งตอนนี้วิวัฒนาการของการกระโดดเชือก หรือที่เรียกว่า rope skipping เนี่ยมีการพัฒนาไปสู่สากล ถึงขนาดมีแข่งในระดับ world นะครับทำให้เราเนี่ยพยายามพัฒนาเด็กรุ่นนี้ขึ้นเป็นนักกีฬานะครับ เริ่มจากเด็กที่เรียกว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงติดเกม รวมไปถึงซิ่งรถนะครับ เราได้นำเด็กกลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้เข้ามาเริ่มพัฒนาเป็นนักกีฬารุ่นแรก ซึ่งก็ประสบความสำเร็จ ทำให้น้องๆรุ่นนี้มีความสามารถและ ทำให้ในสิ่งที่หลายๆคนคาดถึงจะเป็นไปได้ รวมไปถึงการแข่งขันต่างๆนะครับ ซึ่งได้รับรางวัลมามากมาย ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงประทานทั้งหมด 9 ใบ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงประทาน 1 ใบ เป็นแชมป์ประเทศไทยเยอะที่สุด และรวมถึงความสามารถของเด็กพวกนี้ ซึ่งจากก้อนดินเล็กๆวันนี้นะครับเป็นดวงดาวอันจรัสแสงนะครับทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจที่จะทำตรงนี้ต่อไปครับ
วันนี้เรามีนัดกับพวกเขาที่นี่ครับมิโมซาสถานที่พักผ่อนแห่งเมืองพัทยาที่วันนี้จะมาเป็นสนามประลองให้พวกเราได้พิสูจน์ความเก่งกาจของพวกเขา เอาละครับเด็กหนุ่มๆเหล่านี้จะมาประชันกันแหละครับว่าใครจะกระโดดเชือกแบบ speed กลางอากาศได้เจ๋งกว่ากัน มาดูคนแรกกันครับ กระโดดได้อย่างรวดเร็วต่อเนื่องดีครับ ดูสิครับมีการคอมเมนต์กันว่าเนียงอ่อนๆเอ้าไอ้หนูไหนดูสิว่าเหนือกว่ายังไง ไอ้หนูคนนี้ โอ้โหไม่ธรรมดาครับกระโดดหนึ่งครั้งสามารถควงเชือกรอบตัวได้ถึง2รอบ จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ แต่ว่านี่คือการ battle ที่ดูจะไม่จบง่ายๆครับ เฮ้ย คุณผู้ชมครับ3รอบต่อการกระโดด1ครั้งครับสุดยอดจริงๆครับต้องแข็งแรงและใช้พลังในการกระโดดและต้องเกร็งหน้าท้องในเวลาเดียวกันถือได้ว่าแข็งแรงมากครับ triple ว่ายากแล้วมาดูจอมพลังคนสุดท้ายครับ จะทำได้เหนือชั้นกว่านี้อีกเหรอครับ ดูมั่นใจมาก และโอ้โหคุณผู้ชมครับมาดูภาพช้าๆนับไปพร้อมกันอีกครั้งครับ4รอบครับในการกระโดดเพียงแค่ครั้งเดียวโอ้โห สุดยอดครับไอ้หนูคนนี้ คุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่ใครอยากจะลองก็เชิญเลยนะครับ ถ้าเจ๋งจริงเก่งกว่าจัดท้ามาได้เลย ต่อมาไปกันที่สเต็ปของการโชว์กลุ่มแบบ3คนกันบ้างครับ เปิดมาด้วยการกระโดดเชือกแบบ2เส้นโอ้โห เรียกได้ว่าต้องแยกประสาทและทำงานเป็นทีมกันอย่างดีจริงๆครับ และมีการหมุนเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนตัวโดยที่เชือกยังถูกกวัดแกว่งไม่หยุดครับ โอ้โห มีกระโดดข้ามหัวกันด้วย และหมุนแกนเชือก พลางกระโดดหลบเชือกอย่างพลิ้วๆ และโชว์เหนือโดยการให้มือพักจังหวะ โอ้โห เหลือร้าย สเต็ปต่อไปใครชอบการเต้นกลุ่มสไตล์เกาหลีของเขาบอกเลยว่าจับตาให้ดีกับโชว์นี้เพราะหนุ่มน้อยเหล่านี้จะมาเต้นและกระโดดเชือกไปด้วยโอ้โห ออกสเต็ปหน้าหลังตั้งโซนสามเหลี่ยมสวยงาม มีสลับปล่อยโชว์การกระโดดเชือกแบบ3คนพร้อมกันอีกด้วย หรือว่าจะมาแบบกลุ่ม3คนวงกลมเฟี้ยวๆ เอากระโดดด้วยเล่นท่าด้วยแม่มีไขว้ขาอีก
Take it to the sky, we can make it through the night. We can dance until the rise of sunrise. We can take it to the sky, we can make it through the night. We can dance until the rise of sun.
และต่อสเต็ปด้วยการกระโดดเชือกแบบตัว S โอ้โห ในเชือกเส้นเดียวถูกเหวี่ยงให้คลื่นของเชือกเป็นลักษณะของตัว S พวกเขาก็สามารถกระโดดได้อย่างไม่น่าเชื่อ สารพัดลีลาปล่อยมาไม่ยั้งคนพากย์จะพากย์ไม่ทันอยู่แล้วครับ โอ้โห จบอย่างสวยงาม ยืนเรียงกันอย่างมีระเบียบ และโชว์ต่อไปแบบไม่ธรรมดานั่นคือการกระโดดเชือกไฟครับ ว้าวไฟได้ประทุขึ้นแล้ว กระโดดหมุนเวียนเปลี่ยนสลับคนถือก็ยังได้ แล้วโอ้โหโชว์ลีลาเท้าชี้ฟ้า3สเต็ปต่อเนื่องลืมไปเลยว่ามีเชือกไฟ และพ่อหนุ่มคนนี้ก็ออกมาโชว์สเต็ปราวกับเต้นไปพร้อมกับจังหวะเพลงโอ้โหคิวเป๊ะเชือกไขว้เป็นตัว X เท่ไปเบยน้อง ความสามารถของเด็กกลุ่มนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากไม่ได้รับการฝึกฝนและสนับสนุนจากผู้ใหญ่ และการนำทีมของว่าที่ร้อยตรีสิทธิพันธ์สว่างสังวาน ทำให้น้องๆเหล่านี้ได้ขึ้นแท่นกระบี่มือหนึ่งในวันนี้ ทีมกระโดดเชือกชลบุรี
เป็นไงเปียะเป็นไง
น้องชอบมากคุณพี่คะโดยเฉพาะตอนกระโดดเชือก1ครั้งแล้วเหวี่ยงรอบตัวได้4ครั้งอ่ะสุดยอด
นี่นะอันนี้ขอสารภาพเลยเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการนะไปลองทำดูนึกว่าง่าย
เป็นไง
คุณผู้ชมครับผมได้เพียงแค่ครึ่งรอบเท่านั้น <laughs> คือโดดยังไม่บานเลยอะเชือกมาตีนะและที่สำคัญไอ้ไม้มันกระแทกโดนขานี่เขียวยังไม่หายเลยมันยากครับ
โอ
แต่ที่ชอบมากเป็นการส่วนตัวนะคือตอนกระโดดเชือกหมูแล้วเรียงแถวอะแล้วเต้นตามจังหวะแบบบอยแบนด์เกาหลีอะ
้ อืม
มันเท่ฮะ
ใช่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 
เท่เท่
ใช่มากใช่นับว่าเป็นการผสมผสานนะคะในเรื่องของการกระโดดเชือกเนี่ยให้เข้ากับการเต้นได้เป็นอย่างดีเลย
เก่งกาจขนาดนี้สมแล้วครับที่เรายกให้เป็นกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่ง
มือหนึ่งมันคือราคามันต้นทุนมันจะสูงมากในบรรดาเครื่องจักรเย็บผ้ามีหลายราคาเริ่มจากหมื่นขึ้นถ้าจีนแดงก็หมื่นขึ้นแต่ถ้าไปจากประเทศญี่ปุ่นมันก็จะแพงขึ้น เข้าไปอีกหลายเท่าอยู่ ยิ่งจากพิเศษยิ่งจะแพงมากเลย มือสองส่วนมากครับผมเล่นก็คือของญี่ปุ่นและของเยอรมันอิตาลีนะครับ จากประเภทนี้ในจากชุดนี้มันเหล็กมันดีแล้วก็พวกฝีเข็มสมัยก่อน
กระบี่มือหนึ่ง